คนญี่ปุ่นทำความสะอาดคืนห้องเช่าหลังอยู่มานานถึงสิบห้าปีเป็นเรื่องราวของผู้เช่าที่มักจะทิ้งขว้างข้าวของและขยะเอาไว้ในห้องเช่าแล้วหนีเจ้าของห้องไปนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่พบบ่อยมากในประเทศไทยบางคนนั้นทิ้งขยะต่างๆเอาไว้จนแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือที่ที่คนเคยอยู่จริงๆทางเดินยังแทบจะไม่มีเลยแล้วทางเจ้าของห้องเช่าก็เป็นคนต้องจัดการทำความสะอาดแต่ล่าสุดก็เป็นเรื่องราวที่ต่างกันสุดขั้วเลยทีเดียวเมื่อทางเพจครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยเรื่องราวของชาวญี่ปุ่นที่ขอเจ้าของห้องนั้นคืนห้องเช่าต้องการที่จะย้ายออกหลังจากที่อยู่มานานกว่าสิบห้าปีและประเด็นก็คือชาวญี่ปุ่นนั้นทำความสะอาดห้องเช่าได้อย่างเนียบเลยทีเดียวสะอาดทุกซอกทุกมุมไม่โทรมเลยแถมยังทิ้งโคมไฟอันสวยที่ติดอยู่ตรงเพดานเอาไว้ให้ทางเจ้าของห้องเช่าอีกด้วยโดยมีการระบุว่ากลายเป็นทวิตฮือฮาในญี่ปุ่นได้ทวิตภาพนี้ว่าครอบครัวที่ย้ายออกครั้งนี้แม้จะอยู่ห้องแบบครอบครัวมายาวนานถึง สิบสี่ถึงสิบห้า ปีทำความสะอาดห้องแล้วย้ายออกโดยทิ้งกระดาษชำระใหม่ไว้ในห้องน้ำทิ้งโคมไฟด้านบนสภาพเหมือนใหม่เทปกาวติดกันไว้ที่ตู้จดหมายมาขออนุญาตแลนด์ลอร์ดว่าผมขอย้ายออกได้ไหมครับผมนี่อึ้งเลยคุณเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยขนาดห้องน้ำยังทำความสะอาดไว้อย่างดีแถมยังมีการทิ้งกระดาษชำระม้วนใหม่เอาไว้ให้กับทางเจ้าของห้องเช่าอีกด้วยซึ่งก็อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าคนญี่ปุ่นนั้นมีระเบียบวินัยมากๆงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งหลายคนต่างก็พากันออกความคิดเห็นว่าช่างดูแตกต่างจากคนไทยเสียเหลือเกินแต่ว่าก็มีบางคนที่ทำความสะอาดห้องคืนแบบนี้เหมือนกันตัวอย่างคอมเมนต์เช่นวินัยเยี่ยมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผิดกับผู้เช่าคนไทยที่ดูๆในข่าวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าที่บ้านตอนย้ายออกก็ทำแบบนี้แหละค่ะเก็บเกลี้ยงดูดขัดล้างคืนบ้านให้เขาเหมือนวันแรกที่เราเข้าไปอยู่สามีบอกว่าคนญี่ปุ่นต้องเรียบร้อยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตัดกลับมาที่ผู้เช่าห้องคนไทยบางคนแต่คนญี่ปุ่นที่สะสมขยะก็มีเยอะนะคะเจ้าของห้องโชคดีมากที่เจอผู้เช่าน่ารักแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ